ราจะพูดถึงเรื่องของการกําจัดวัชพืชน,นะคะสิ่งที่เราจะต้องทําในการดําเนินชีวิตริสเตียนที่ทําให้เกิดผลก็คือเราจะต้องรู้จักการกําจัดวัชพืชในชีวิตของเราท้้ไปซะบ้างนะคะพระเยซูแสดงให้เห็นภาพนี้ในเรื่องของคําุปมาณะคะเรื่องดินประเภทต่าง รงจะพูดถึงดินอยู่สี่ประเภทแต่ละชนิดก็เปรียบเหมือนกับวิธีการแต่ละแบบที่เราจะตอบสนองต่อพระคำพระเจ้าค่ะในลูกาบทที่8ข้อ11-14ถึงเราอ่านพบว่า,มาเมล็ดพืชน,นั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้าที่ตกลงกลางน้ำก็คือวัชพืชน,นั่นเองนะคะได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็ออกไปและความปรารถนานะ ทรัพสมบัติความสนุกสนานแห่งชีวิตก็ได้ปกคลุมเขาผลของเขาจึงไม่เติบโตถ้าคุณอยากเกิดผลต้องเพาะเลี้ยงรากดีๆและกำจัดวัชพืชทิ้งจต่อไปนี้เป็นคำถามเบาสมองสำหรับคุณในสหรัฐอเมริกามีวัชพืชกี่ชนิดรัฐบาลรายงานว่ามีวัชพืชหลากหลายพันตุต่างๆถึง20งหชนิดทั่ว สหรัฐอเมริกาค่ะข้าวเจ้าประเมินว่า72%ของวัชพืชพวกนั้นคงขึ้นอยู่แถวแถวหลังบ้านข้าวเจ้านี่แหละจริงๆแล้วข้าวเจ้าคิดจะเปิดนิทรรศกา,า,ารแสดงวัชพืชแล้วก็เก็บค่าเข้าชมซะด,ด้วยนะคะสวนวัชพืชประจำบ้านวัชพืชในเชื้องคนละ่ะมีอะไรบ้างวัชพืชแต่ละนชนิดสามารถที่จะเบียดเสียดเข้ามาในชีวิต แล้วก็สกัดเอาความมีชีวิตชีวาปวาจิวิญญาของเราไปวัชพืชก็คือความวิตกความกังวลความสนใจที่กับเจาะเวลากำลังเรี้วแ,แลหลกตลอดจนเงินทองของคุณเป็นอุปสรรคให้คุณไม่เกิดผลเลฟไปมีคนบอกกับข้าพเจ้าว่ามันไม่มีเวลาละทิพระเจ้าอ่ะแค่นี้ก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว ไม่มีเวลาจะมาสารละวนกับไอ้เรื่องพวกนี้หรอกถ้าชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ก็ยุ่งเกินไปจริงๆเนทีที่คุณจะต้องกําจัดว่าพืดออกไปซะบ้างมีหลายอย่างในชีวิตที่อาจจะไม่จําเป็นต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะงแต่ว่ามันไม่จําเป็นเท่านั้นเองบางทีคุณอาจจะต้องลดทอนตารางเวลาบางอย่างลดลงบ้าง และกำจัดวัชพืชออกไปสบางพระเยซูเอ่ยถึงวัชพืชอยู่สามอย่างที่แตกต่างกันวัชพืชแห่งความวิตกกังวลคือความหมกมุ่นกับความวิตกกังวลและความสนใจห่วงใย,ยในแต่ละวันที่เป็นเหตุให้สายตาของคุณนั้นไม่จับจ้องไปที่พระเยซูนอกจากนี้ยังมีวัชพืชแห่งความร่ำรวยการที่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตา มาเงินหาทองมาซื้อเข้าของมากขึ้นมันอาจจะครอบงำชีวิตของคุณจนกระทั่งคุณไม่มีเวลาให้กับพระเจ้า <c oughs> แล้วก็ยังมีวัชพืชความบันเทิงเริงใจค่ะการตามล่าหาชีวิตที่ดีก็อาจจะยับยั้งการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคุณได้การใช้เวลาสุดสนานบ้างมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ก็จะต้องรักษาระดับความสำคัญก่อนหลังให้ดี เมื่อไรที่ชายหาดเริ่มสำคัญกว่าพระฟัมพีเช่นการชอบไปท่องเที่ยวนน่นนี่นั่นมันสำคัญกว่าฟัมพีลำดับความสำคัญชีบของคุณมันก็จะเริ่มเอียงกันทีเลยแล้วนะคะถ้าคุณรักการกินการดื่มการท่องเที่ยวมากไปกว่าการอ่านพนัวจะนะพี่น้องคะน่าจะเป็นปสัญญาณของการเริ่มจะเอียงแล้วนะคะ ลองพิจารณาดูค่ะว่าการปลูกวัชพืชจะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนคุณต้องทําอะไรบ้างในการปลูกวัชพืชพวกนั้นไม่ต้องเลยมันขึ้นกันเองได้เฉยเลยค่ะมันขึ้นกันเองได้ดีมากๆามันถึงเป็นวัชพืชน,นี่คะเราจะต้องเอาใจใส่ดูแลอ่าเถาต้นไม้ของเราที่ปลูกแต่ถ้าปลูกหญ้านะคะ อ่านุญาบางชนิดนะคะมันไม่ต้องทําอะไรเลยค่ะเพราะว่าพวกมันตัววันตัวคืนอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องให้คุณหรือว่าใขรช่วยเลยวัชพืชน,นั้นเป็นสัญญาของการละเลยเมื่อเราละเลยการอ่านพระคัมภีร์ละเลยการอาธิษฐานและการสามัมผัสกับทิศเสียงคนอื่นนั่นแหละค่ะพี่น้องวัชพืชมันก็จะเริ่มงอกขึ้นมาสก,กัดชีวิติตวิวญาของเราค่ะ ทำให้เราไม่เกิดผลฉะนั้นถ้าเราอยากเกิดผลเราจะต้องอยั่งรากของเราให้ลึกเลี้ยงดูและหมั่นกำจัดวัชพืชในชีวิตของเรานะคะอันนี้ถ้า,าอยากเป็นพิเียนที่เกิดผลนะคะเราจะต้องร่วมมือกับพระเจ้านะคะในการสำรวจชีวิตของตัวเองไม่หรองค่ะบอกแล้วนะคะว่าวัชพืชนะ่ะแม้เราไม่เชอเชิญมันจะขึ้นมาเองค่ะแต่มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจค่ะเราห่างไกลจากชุมชนนะคะห่างไกลจากการที่ฐานห่างไกลจกากอ่างทงทีไม่ต้องห่วงนะคะเขาจะมาค่ะว่าจะเพื่อมันจะ,นจะก่อตัวขึ้นมาเลยอ่นะพี่น้องเราจะต้องคอยสำรวจตัวเองนะคะแล้วคอยกำจัดมาอยู่เรื่อยๆนะคะขอพระเจ้าไว้วยพรค่ะสวัสดีค่นะนะี่ค่ะข้าพเจ้าจะ,าจะาสนใจพี่น้องถึงเรื่องของการฝัดร่อนนะคะ เมื่อศัตรูทาําการขยา่าเป้าหมายก็คือเพื่อจะทําลายแต่พระเจ้าทรงมีเป้าหมายที่แตกต่างออกไปนะคะทุกสิ่งที่ถูกขย่าวได้จะต้องถูกขยา่านะคะในบูบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดบอกไว้ว่าพระสุรเสียงของพระเจ้านั้นได้บรรดาลให้แผ่นดินไหวนะคะแผ่นดินหวั่นไหวและบัดน,นี้ พระองค์ได้ตัดสัญญาไว้ว่าอีกครั้งหนึ่งเราจะกระทําให้หวัดหวั่นไหวไม่ใช่แผ่นดินโลกแห่งเดียวแต่ทั้งท้องฟ้าด้วยและพระดํารัสที่ตัดไว้ว่าอีกครั้งหนึ่งนั้นแสดงว่าสิ่งที่หวั่นไหวนั้นจะถูกกําจัดเสียเหมือนกับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นให้มีขึ้นเพื่อให้สิ่งที่ไม่หวันว่นไหวนะคะในก่อนหน้านี้เราเข้าใจแล้วว่าการสาแดงแห่งพระวจะนะของพระเจ้า เป็นรากฐานที่พระเยซูส่งใช้สร้างกิจติกรองพระองค์นะคะเรามองดูซิมนเปโตรที่ยังคงอยู่แม้ว่าสาวกคนอื่นจะจากไปด้วยความขุ่นเคืองถึงแม้ว่าพระเยซูส่งให้โอกาสแก่เขาที่จะจากไปแต่ซิมนเปโตรได้พูดในสิ่งที่ถูกก่อร่างขึ้นในอดีตแห่งเขานะคะเขาพูดออกมาค่ะ เวลานี้ให้เราดูบททดสอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับซิโมนเปโตในคืนที่พระเยซูถทรยศนะคพระเยซูทรงนั่งอยู่กับอาาัครทูตสิบสองคนโมทนาพระคุณแล้วก็ทำมหาสนิทเมื่อพระองค์ทรงเริ่มต้นกล่าวว่าแต่ดูเถิดมือของผู้ที่จะอายักล่าไว้ก็อยู่กับเราบทโ๊ะเพราะบุตรมนุษย์จะเสด็จไปเหมือนได้ทรงดำริไว้แต่ก่อนแล้ว แต่วิบัติแก่ผู้นั้นที่จะอายาัดพรงไว้ในลูก,กาบทที่22ข้อ21-22พระองค์กล่าวถึงอะไรหรอถ้าเป็นในทุกวันนี้เราคงพูดได้ว่าพระเยซูทิ้งระเบิดด้วยถ้ยอยคาเรานี้นะถึงแม้พระเยซูรรู้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่าองค์จะถูกทรยศแต่เราสาวกของพระองค์ได้ยินพวกแรก คุณพอจะจินตนาการได้ไหมว่าในห้องนั้นมันจะน่าสะพรึงกลัวมากสักแค่ไหนเมื่อพระเยซูพูดว่ามันจะมีคนหนึ่ง <c oughs> ในพวกเขาที่เคยอยู่ด้วยกันกับพระองค์มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดวัดจะเป็นผู้ที่น่าทรายศคนที่ร่วมง,งานกันมาอย่างใกล้ชิดสิ่งที่พวกเขาตอบสนองก็คือ เหล่าสาวกก็เริ่มถามกันไปถามกันมานะคะว่าจะเป็นใครเหรอจะเป็นใครในพวกเขาที่จะทําแบบนั้นนะในข้อ23พวกเขากําลังตกใจสุดขีดนะคะว่าคนใดคนหนึ่งในพวกเขาจะกล้าทาในสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้เหรอแรงจูงใจในการสืบสวนของพวกเขานั้นไม่ถูกต้องเรารู้ได้จากการจบคําสนทนาพวกเขาเหตุผลในการสอบสวนของพวกเขาช่างเห็นแค่ตัวแล้วก็เต็มไปด้วยความหยี ถ้าเราดูในพระพีนะคะมีการเถียงกันด้วยว่าจะนับว่าใครในพวกเขาที่เป็นใหญ่ที่สุดในลูกาบทที่22-24พี่น้องลองนึกภาพดูนะคะพระเยซูบอกกับพวกเขาว่าพระองค์จะถูกมอบให้กับผู้มหาปุรหิตเมื่อกล่าวโทษเอาชีวิตของพ,องพระองค์และจะถูกส่งตัวไปยังโรมจะถูกเยาะเย้ยถูกทรมานและถูกฆ่า คนที่จะทําสิ่งนี้เป็นคนที่กําลังนั่งร่งงวมโตะเสวยกับพระเราสาวกต่างก็สงสัยกันว่าใครจะเป็นคนนั้นและในที่สุดก็จบลงด้วยการโต้เถียงกันว่าใครในพวกเขาจะได้เป็นใหญ่ที่สุดมันน่าอับอายที่สุดพวกเขาเหมือนกับเด็กที่เถียงกันในเรื่องมรดกทั้งที่แบบพวกเขาไม่ได้สนใจความรู้สึกของพระเยซูเลย แต่กำลังแข่งขันกันเพื่ออะไรเพื่ออำนาจและตาแหน่งมันช่างเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวอย่างที่สุดถ้าขา้าพเจ้าอยู่ในฐานะของพระเยซูครานั้นขา้าพเจ้าก็คงจะถามพวกเขาว่านี่ได้ยินในสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ไหมหรือว่าพวกเจ้าได้ยินแต่ไม่สนใจ จากเหตุการณ์น,นี้ทําให้เราเห็นว่าผ่้เป็นเจ้าเจ้านายของเราทรงมีความรักและก็ความอดทนมากๆม,มากสักเพียงใดพวกเขาส่วนใหญ่ถ้าได้อยู่ในฐาน,นะของพระเยซูเราก็คงจะพูดว่าพวกเจ้าทุกคนออกไปเถอะและ้วกาลังอยู่ในความทุกข์ยังญ่หลวอครับแต่พวกเจ้าน่ะกลับมัวแต่คิดถึงแต่ตนเองอยู่นั่น มันง่ายได้เพียงใดที่เราจะถูกทําให้ขุณนเคืองจริงไหมคะเราแทบจะคาดเดาได้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นการโตเถียงในท่ามกลางสาวกเขาคือซิมบันเตโตคะ่ะเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคนในกลุ่มมากที่สุดและเขาก็เป็นคนที่ชอบพูดพูดก่อนคนอื่นเสมอบางทีเขาอาจจะเกินคนอื่นให้ระลึกถึงว่า ขาเคยเดินอยู่บนน้ำมาแล้วอย่างไรหรือบางทีอาจจะรื้อฟื้นความจำพวกเขาว่าเขาเป็นคนแรกเลยนะที่ได้รับการสัมแดงว่าแท้จริงแล้วพระเยซูเป็นผู้ใดแล้วเขาก็อาจจะเล่าประสบการณ์ของเขาเองอีกรอบหนึ่งที่บนภูเขาในการจำแรงพะกายของพระเยซูร่วมกับโมเสสและเอลียาเปโตรค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในท่ามกลางสาวกจิบสองคน แต่ความมั่นใจนี้ไม่ได้อย่างรากลงในความรักแต่มันอย่างรากลงในความญิงค่ะพระเยซูทรงมองดูที่พวกเขาทุกคนแล้วก็บอกว่าพวกเขาปฏิบัติเหมือนมนุษย์ไม่ใช่บุตรแห่งอาณาจากักรโรงจึงพูดกับเขาว่ากษัตริย์ของต่างชาติย่อมเป็นเจ้าเหนือเขาและผู้ที่มีอำนาจเหนือเขานั้นเขาเรียกว่าเจ้าบุญนายคุณ แต่พวกท่านจะหาเป็นอย่างนั้นไม่ผู้ใดในพวกท่านที่เป็นใหญ่ที่สุดให้ผู้นั้นเป็นเหมือนผู้ยาวที่สุดและผู้ใดเป็นนายก็ให้ผู้นั้นเป็นเหมือนสับผนรับใช้ด้่อว่าใครเป็นใหญ่กว่าผู้ที่นั่งโต๊ะหรือผู้เดินโต๊ะผู้ที่นั่งโต๊ะไม่ชื่อหรือแต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเหมือนผู้รับใช้นะคะในลูกาบททีธธ่2ี่สองอาเ ี่น้องคะการฝัดล่อนนั้นมีจุดประสงค์ค่ะถึงแม้ว่าซีโมนเปโตจะได้รับการสำแดงอย่างบริบูรณ์ว่าพราะเยซูสุขเป็นผู้ใดแต่เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินชีวิตในคุณลักษณะและความถ่อมใจของพระเยซูคริสต์เพราก,กำลังสร้างชีวิตและงานรับใช้ของตนเองด้วยชัยชนะในอดีตและก็ด้วยความยิงค่ะเปาโลนะคะได้ให้คำตัเกเตือนเราในหนึ่งโครนธมบทที่สาข้อสิ เรื่องของการที่เราจะเอาเจาใส่ว่าเราเองได้วางรากอยู่ในภาคดหรือเปล่าซิมนเปโตไม่ได้กําลังก่อร่างด้วยการใช้วัสดุที่จําเป็นสำหรับอนาัาากตของพระเจ้าแต่กําลังก่อสร้างด้วยเจตนาอันมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นส่วนตัวล้วน,วน,นๆเขาไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเขาจะต้องรอคอยการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะชี่ิของเขาอยู่ข้ออ้าของเขามาจากความหยิ่งชีวิตค่ะ ในหนึ่งยอมบทที่สองข้อสิบหกน้องจำไว้นะคะความยิงไม่มีวันแข็งแรนพอที่จะสร้างเขาให้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายในภพพิศได้ถ้าหากไม่เอาความยิงออกไปในสุดมันจะทำลายมันจะทำลายในที่สุดในเอเซเคียบทที S ่สิบปดข้อสิบเ็ดถึสบเก้าเราเห็นว่าความยิงเป็นคุณลักษณะที่บกต้องอย่างเดียวกันกันกบที่พบในรูซิเฟอร์ เฮรูปที่พระเจ้าทรงเจิบตั้งไว้ความยิ่งเป็นสาเหตุของการล้มลงของมารให้เรามาดูสิที่พระเยซูทรงกลับแก่ซิโมนเปโตรนะคะซิโมนซิโมนเอ๋ยดูเถิดซาตานได้ขอพวกท่านไว้เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนดนังฝัดข้าวสารีในลูกาบทที่22บข้อสาความยิ่งจะเปิดประตูให้แก่ศัตรูให้เข้ามาแล้ฝัดร่อนซิโมนเปโตรํำว่าฝัดร่อน นะคะมันถูกแปรนะคะหมายถึงการฝักดกันด้อนการขาย่าในกระชอนการปลุกปั่นภายในเพื่อทดลองความเชื่อของคนคนหนึง่งให้ไปอยู่ริมขอบของการล้มลงถ้าพระเยซูทรงใช้แนวความคิดเหมือนอย่างที่หลายคนมีในคิดจักทุกวันนี้พระเยซูคงจะพูดว่าเอาละให้เราที่ถัดให้เราปลุกม,มัดการจุดติดของมนันเราจะไม่ยอม ให้ซาตานทําสิ่งนี้ต่อซีโมนผู้เป็นที่รักของเราแต่ให้เรามาดูในสิ่งที่พระเยซูตัดกแต่เราได้อธิษฐานเผื่อตัวท่านเพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้และเมื่อท่านได้กลับแล้วจงชูก,กําลังพี่น้องทั้งหลายสองสิมันเห็นไหมคะในลูก,กาบทที่ยี่สบสองก็สามสิบสองสังเกตน,นะคะพระเยซู ไม่ได้อธิษฐานว่าซีโมนเปโตจะรอดพ้นจากการอดร่อนเพื่อทดลองให้ล้มลงร่วงอธิษฐานว่าความเชื่อของเขาจะไม่ล้มเหลวในกระบวนการนี้พระเยซูรู้ค่ะว่าการออกมาจากการทดลองนี้จะปรากฏให้เห็นถึงลักษณะชีวิตแบบใหม่เป็นสิ่งหนึ่งที่สําคัญซึ่งเปโตจาเป็นจะต้องผ่านเพื่อบรรลุถึงจุดมุ่งหมายของเขาและเพื่อเสริมกําลังที่ย่ำของเขาค่ะ ซาตานขออนุญาตให้เหยาะซีมมนเฟโตเพื่อทําให้เขาสูญเสียความเชื่อความตั้งใจของซาตานก็คือเพื่อทําลายบุรุษผู้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่คนนี้ผู้ซึ่งได้รับการสำแดงอย่างมากมายแต่่ต้องสังเกตน,นะคะพระเจ้ากลับมีพระประสงค์ในเรื่องของการใเหยาที่แตกต่างจากมันค่ะพระเจ้าทรงมีวิธีการที่เหนือกว่ามาตา,านสมอ พระเจ้าส่งอนุญาตให้ศัตรูกระทําสิ่งนี้เพื่อขย่าทุกสิ่งที่อยู่ในซีโมนเปโตทีท่จําเป็นจะต้องได้รับการขย่าค่ะพระเจ้าสรงสําดงจุดประสงค์สาหรับการขย่าอยู่ห้าอย่างนะคะให้กับผู้รับใช้พระเจ้าหนึ่งเพื่อนําสิ่งที่ถูกขย่าให้เข้ามาใกล้รักฐาอมันเองมากขึ้นสองเพื่อเอาสิ่งที่เป็นของตายออกไปสามเพื่อเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่สุกงอมแล้วสี่ ขึ้นค่ะและห้าค่ะเพื่อรวมหรือผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันและไม่สามารถแยกออกจากกันได้อีกนะคะพี่น้องในกระบวนการนี้นะคะพระเจ้ามีพระประสงค์นะคะกระบวนการความคิดหรือท่าทีในใจที่อย่างลากลงในความเห็นแก่ตัวหรือความยิ่งมันจะต้องถูกกําจัดออกไปค่ะผลลัพธ์ที่ได้จากการขย่าอันน่ากลัวทําให้ทุกสิ่งที่เป็นความเชื่อมั่นอันเห็นแก่ตัวของเปโต มันจะหลุดออกไปแต่มันจะคงเหลือไว้ซึ่งทุกสิ่งที่เป็นรากฐานอันมั่งคงของพระเจ้าเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นสู่สภาพที่แท้จริงของเขาความตายถูกกระจัดออกไปและผลของการสุกงอมก็ได้รับการเก็บเกี่ยวเขาถูกนำมามัดใกล้ชิดกับรากฐานที่แท้จริงเขามากขึ้นเขาจะไม่ทําภารกิจโดยแยกตัวออกเป็นเอกเทศอีกแล้วแต่เขาจะพึ่งพาอาศัยพระเจ้าเป็นตกกล้าโต้ตอบด้วยคำของเยซูว่า พระเจ้าอาบลงพร้อมจะไปกับพระองค์ติดคุกแล้วก็เผชิญความตายกับพระองค์ประโยคนี้พี่น้องฟังไว้นะคะไม่ได้บังเกิดจากพระวิญญาณแต่มันมาจากความเชื่อมั่นอันเห็นแก่ตัวของเขาล้วนๆค่ะเขาไม่สามารถมองเห็นการเขย่าที่สอกเขามานี้ได้เลยพี่น้องคะให้เราตอบสนองเหมือนกับที่พระเจ้าทรงพูดกับเปโตรนะคะว่าแต่เราได้ที่ฐานเผื่อตัวท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาดไปและเมื่อท่านได้หันกลับมาแล้วจงชูกำลังพี่น้องท่านทั้งหลายนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่น้องให้เราพยายามอยู่เสมอถ้ามีคำเตือนฉีงชิวขงางถ้ารู้ว่ามีคนเขย่าเข้ามาแล้วนะคะให้เราระวังรักษาชีวิตแล้วก็เฝ้าระวังด้วยการอ่านอยาขาดจากการอ่านนะคะขอพระเจา้าอวยพรค่ะพูดถึงเรื่องของการน,นะคะสัมผัส ความรักของพระเจ้าเนะี่ยก่อนที่เราจะรักใครเราจะต้องรู้สึกและเข้าใจว่าพระเจ้านั้นรักเราลึกแค่ไหนรักเราลึกซึ้งแค่ไหนะนะคะเรงสามารถอ่านได้ในเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดบอกว่าพระเจ้าอธิษฐานขอให้พระเยซูคริสต์ได้ทรงสถิตในใจของท่านผ่านทางความเชื่อเมื่อท่านได้วางนะนะรากในความรักลงอย่างมั่นคงแล้วท่านก็จะสามารถรับรู้ และเข้าใจเหมือนกับคนของพระเจ้าทุกคนถึงความกว้างความยาวความสูงความลึกในความรักของพระเจ้าและช่วยให้ท่านทราบซึ้งถึงความรักของพระเยซูคริสที่เกินคำบรรยายใช้คําว่าวงกลมคํานี้นะคะคําว่ารับรู้เข้าใจและทราบซึ้งในเนื้อหาตอนนี้พระเจ้านะคะอยากให้เรารับรู้ค่ะถึงความรักของพระองค์แล้วก็เข้าใจถึงความรักของพระองค์ทำไมนะเนาะ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าที่เรารักก็เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อนทําไมมันถึงได้สําคัญนักหนาที่เราจะต้องรับรู้ว่าพระเจ้ารักเราเพราะปกติแล้วคนที่ไม่มีใครรักแน่นอนค่ะเขาก็จะไม่รู้จักรักใครเมื่อข้าพเจ้าไม่รู้สึกว่ามีใครมารักข้าพเจ้าจริงๆพราพเจ้าก็ไม่รู้สึกจากจะรักใครฉะนั้นก่อนอื่น เราเองจะต้องสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าก่อนค่นะพระเยซูบอกว่าจงรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักเจ้านะคะและนี่นะคะก็คือแบบอย่างจากความรักของพระเจ้ามาถึงเรานะคะว่าพระเจ้าทรงเป็น่ายที่รักเราก่อนนะคะที่สําคัญน,นะคะให้เราเป็นคนที่ให้อาภัยคนที่ทำร้ายเราคะ่ะคุลสีบที่สามข้อสิบสาบอกว่าจงยกโทษให้กันและกัน อุ้พระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้ท่านสงได้ท่านจบทต่ธารนั้นเหมือนกันนะคเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะรักใครสักคนแบบหมดหัวใจและขณะเดียวกันเราก็ยังคงแบบขุ่นเคืองน่อคนนั้นด้วยนะคะข้าพเจ้านั้นรักภรรยาจริงๆไม่ได้ถ้าข้าพเจ้ายังโกรธพ่อหรือแม่ข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้ารักลูกไม่ได้ถ้าตัวเองยังโกรดน้องชายอยู่ คุณเองก็ไม่อาจจะรักใครหมดใจได้ตราบเท่าที่หัวใจของคุณมันยังถูกแบ่งแยกและมีใจที่เรียกว่าความผมผืนก็เป็นใจที่ถูกแบ่งแยกนะคะคุณอาจจะคิดว่าฉันรักเอ่ออกของฉันไม่ได้ตนะเขาเป็นคนดีมากแต่ยังไงก็เถอะก็รักเขาไม่ได้บางทีคุณอาจจะกําลังตอบโต้กับสิ่งที่มันอยู่ในอดีต แล้วก็เก็บงำความขุนเคืองใจกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้พ้องเลยนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่คุณน่ะตอบโต้ตกับอดีตของตนเองและเก็บงำความขุนเคืองเอาไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทําให้คุณไม่สามารถที่จะรักผู้พ้องได้แล้วมันก็ไม่ยุติธรรมเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ข้างกายที่คุณหลายคนมีเหตุผลสมควรที่จะโกรธตัวยอย่างเช่นพ้าพเจ้าได้ยินรายงานข่าววิทยุเรื่องหนึ่งว่า ผู้หญิงหนึ่งในสามและผู้ชายหน,น,นึ่งในเจ็ดจะถูกข่มขืนในชีวิตของพวกเขาแต่เราจําเป็นจะต้องปล่อยอดีตให้มันผ่านพ้นไปเพื่อดําเนินชีวิตต่อไปในปัจจุบันให้ได้การเริ่มต้นรักันอื่นในวันนี้ได้เราจะต้องปิดประตูจากอดีตจะออกไดแล้วมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ให้อภัยให้อภัย คนที่เธอทำร้ายเราื่้เห็นแกต่ตนเองนะคะไม่ใช่ว่าเห็นแก่เขาไม่ใช่ว่าเขาคนนั้นสมควรได้รับการให้อาภัยค่ะแต่ว่าที่เราให้อาภัยก็คือตัวเองให้อาภัยเพื่อใจของเราจะเต็มได้ขีดทั้งนะวันนี้คนเหล่านั้นที่เคยอยู่ในอดีตของเราไ่่อาจจะทำให้เราเจ็บปวดที่จบไปแล้วใช่ไหมคะต้องเป็นอดีตแล้วนะคะนอกจากว่าตัวเอง ยอมยอมให้คนเหล่าน,นั้นน่ะมาทําร้ายคุณด้วยการผูกหัวใจแบบเจ็ดเอาไว้นะหรือผูกความพยาบาทกับพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้เมื่อไหร่ที่คุณผูกใจเจ็บกับใครคุณก็เอาใจไปให้เขาส่วนหนึ่งนะคะเอาความสนใจไปให้เขาส่วนหนึ่งความคิดอีกส่วนหนึ่งคุณอยากจะให้เขาได้ส่วนนั้นไปจริงๆเลยเหรอไม่จริงค่คะฉะนั้นจงเอามันกลับคืนมาให้หมด โดยสารให้อภัยสัให้อภัยคนที่จะทำร้ายคุณแทนที่จะมัวแต่สาทยายความเจ็บปวดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าปล่อยมันไปนเลยค่ะปล่อยไปเลยดีกว่าคะนะคิดถึงแต่เรื่องรักคิดถึงแต่ความรักเพราะเจ้าของพระเจ้าเตือนเราว่าอย่าเอาแต่คิดเรื่องตัวเองแต่ให้สนใจเรื่องของคนอื่นด้วยสนใจสิ่งที่พวกเขาทํา ถ้าที่ของคุณควรจะเป็นแบบเดียวกับพระเยซูที่ทรงได้เป็นตัวอย่างไปแเราแล้วนะคะการคิดเรื่องความรักมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าให้เราจดจอ่อคิดถึงความต้องการหรือความเจ็บปวดปัญหาความปรารถนานและเป้าหมายของคนอื่นไม่ใช้เอาแต่คิดแต่เรื่องของตงัวเองมันมีคำโบราณกล่าวไว้นะคะว่า เราจะเข้าใจคนอื่นได้่ายขึ้นเมื่อเราหัดเอาหัวใจของเขามาใส่ในห,หัวใจของเราคนที่เจ็บปวดย่อมทำให้คนอื่นเจ็บปวดด้วยถ้ามีใครทำร้ายคุณที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขากำลังเจ็บปวดนั่นเองค่ะเราต้องมองข้ามความผิดพลาดของคนแล้วก็มองเข้าไปถึงความต้องการของเขาดังนั้นนะคะเราก็จะหัด ที่จะรักเขาได้คุณว่าไม่จริงหรอที่คนที่น่ารังเกียจที่สุดและคนที่ไม่น่ารักที่สุดก็คือคนที่ต้องการความรักมากที่สุดคนที่เราไม่อยากจะแยแสด้วยกับการเป็นคนที่โหยหาความรักแบบขนาดใหญ่ไใไรก็ต้องการความรักนั้นแ่ละค่ะถ้าคนนั้นไม่ได้รับความรักเขาก็จะพยายามเรียกร้องความสนใจ และถ้าเขาไม่ได้รับความสนใจในด้านดีเขาก็จะหาทางเรียกร้องความสนใจในทางเสียหายค่ะเพราะจิตใต้สม,มึุของเขาก็ลองบอกว่าเป็นไงซะฉันต้องทำให้ใครก็ได้สนใจนใจนได้หหละไม่าทางใดก็ต้องคิดนะคะเราจะพูดได้ว่าความคิดนั้นกําหอนดอารมณ์ของเราเราเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้ค่ะแต่ว่าเราเข้าประตูหลังไปเปี่ยทางความคิดของเราได้ แต่เมื่อเราเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับใครสักคนความรู้สึกของเราที่มีต่อเขามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปแทนที่จะมัวแต่คิดถึงแต่ความผิดพลาดของใครคนหนึ่งเปลี่ยนความคิดเลยค่ะเราเริ่มคิดถึงความต้องการของคน,นงอื่นก็ขามาทอมันจะเปลี่ยนความรู้สึกของเราได้นะคะลองดูสิคะเราจะได้เห็นตับตาของเราเองเนะคะพี่้องนนแล้ววันนี้ความรู้สึกทุกอย่างด้วยความรักของพระเจ้าพี่น้องนคะ พระวจนะของพระเจ้าทุกตอนได้รับการดลใจมาจากพระเจ้ามันเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนการตักเกือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและกระตกลมเราในความคิดของเราพี่น้องวันนี้เราไม่สามารถคิดถึงคนอื่นในแบบแง่ดีได้ไป็นพันแต่พี่น้องลองเข้าส่วนพรจนะดูค่ะแล้วพี่น้องจะมีประสบการณ์ในการที่พระวจนะที่มีดีถึงเข้ามาเปลี่ยนความคิดของเราแล้วพี่จะรู้สึกด่แย่นะคะเพราเป็นหนึ่งใจท่าน คำสอนเข้าไปนะคะอทำเพราะวจนะของพระเจ้าเข้าไปเพราะวัจนะมีวิเศษค่ะสามารถเปลี่ยนความคิดเราได้นะคะน้องวจนะของพระเจ้าเราําไม่ได้เกิดความเชื่อวันนี้ถ้าเรารักก็ไม่ได้จริงิงพี่น้องเอาเองเข้าสู่ไปรับความศิษ์ของพระเจ้านะคะเพื่อความสิริพันธ์จะตื่นค่ะขอพระเจ้าอุทิศพรนะน้อง